เชียงใหม่ค่ะได้พิชิตเขื่อนภูมิพลใช้เรือพายออกจากทะเลสาบดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ไปยังเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากระยะทางอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ห้าคืนหกวันค่ะ นายยุทธพลจิตมาอายุห้าสิบสองปีค่ะเป็นช่างภาพสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าศูนย์ข่าวภาคเหนือพร้อมกับนายพงศักดิ์สิริอายุสี่สิบปีเพื่อนพนักงานห้างสรรพสินค้าชาวจังหวัดเชียงใหม่ใช้เรือพายพิชิตเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากโดยลงเรือพายจากจุดสตาร์ทที่ทะเลสาบดอยเต่าพร้อมกับสัมภาระและสุนัขอีกสองตัววันแรกพายเรือได้ระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงค่ะและได้จอดและได้แวะจอดเรือกางเต็นท์นอนริมทะเลสาบบริเวณบ้านบุญล้อมอำเภอดอยเต่าค่ะ
จากนั้นนะครับพายเรือต่อไปยังโรงเรียนเรือนแพลอยน้ำแห่งเดียวในประเทศที่อยู่ในพื้นที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเพื่อที่จะนำของไปมอบให้กับเด็กนักเรียนซึ่งมีจำนวนหกคนแต่ว่าลากลับบ้านไปสี่คนเหลือนักเรียนสองคนและคุณครูอีกหนึ่งคนครับ จากนั้นทั้งสองคนก็พายเรือต่อไปยังเขื่อนภูมิพลนะครับจังหวัดตากซึ่งแต่ระหว่างทางก็จะแวะนอนตามเกาะแก่งต่างๆและหน่วยงานของเจ้าหน้าที่อุทยานและไปถึงจุดหมายที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากอย่างปลอดภัยแล้วนะครับนี่เป็นที่โรงเรียนนะครับแพลอยน้ำแห่งเดียว
ใช่ค่ะ
ซึ่งใครที่เคยดูเรื่องคิดถึงวิทยานะครับคงจะพอจะจำกันได้
ใช่แล้วค่ะ
หนังเรื่องนี้ดังทีเดียวแล้วก็บรรยากาศของโรงเรียนนี่ดีมาก
ใช่ค่ะ
แต่ก็จะลำบากนิดนึงในเรื่องของการเดินทางสัญจรนี่ก็พี่สองคนนี้ก็ก็ไปถึงนะแล้วก็ไปมอบของให้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นโรงแรมโรงเรียนเรือนแพนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าภาพบรรยากาศดูจากภาพดูจากสถานที่แล้วสุดโรแมนติกเลยนะ
ครับ
โรงเรียนอยู่บนเรือนแพริมน้ำแบบนี้นะคะแต่ว่าก็มีในเรื่องของความลำบากเหมือนกันนะคะพี่ๆทั้งสองคนก็ได้นำสิ่งของไปมอบให้กับคุณครูแล้วก็นักเรียนที่นั่นด้วยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับต้องบอกว่า